สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้กันหน่อยนะครับแฟนบอลของสิงห์บลูเชลซีเนี่ยอาจจะมีลุ้นแล้วก็ว่าได้เพราะว่าโบลี่เนี่ยบุกไปถึงเมืองบาร์เซโลนาเลยนะครับเดินดิวเองครับอาจจะไม่จบแค่แอชปลิเกต้าครับกับมาร์กอสอลอนโซแค่นั้นนะครับมาฟังกันหน่อยชอตโบลี่ครับเจ้าของสโมสรเชลซีคนใหม่เนี่ยลงทุนเดินดิวเองเลยนะครับบินลัดฟ้าถึงบาร์เซโลนาท่ามกลางกระแสข่าวลือว่านอกจากจะตั้งใจจะไปเจรจาปล่อยตัวเซซ่าอาชปลิเกต้าครับและมาร์กอสอลอนโซเนี่ยรวมถึงอาจมีความเป็นไปได้ครับที่จะคว้าเฟรงกี้เดยองเนี่ยมาปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ โบลี่เนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลสิงห์บลูครับหลังปรากฏคลิปตัวเองเนี่ยเดินทางไปถึงสนามบินบาร์เซโลนาก่อนจะถูกแฟนบอลที่นั่นเนี่ยยิงคำถามว่ามาเพื่อคว้าตัวเฟรงกี้เดยองหรือไม่นะครับ จากนั้นครับเป็นคลิปที่โบลี่เนี่ยไปอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับหลังถูกแฟนบอลจี้ถามเรื่องการมาในครั้งนี้เขาก็ตอบว่ามาเพื่อทานอาหารก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยฝั่งตัวแทนของบาร์เซโลนาอย่างโจลาปอต้าเนี่ยมาเตอูอาเลมานีนะครับและยอร์ดี้คราฟเนี่ยก็ทยอยเดินทางมาที่ร้านอาหารเช่นเดียวกันนะครับ รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเปิดเผยว่าการเดินทางไปครั้งนี้ของชอตโบลี่เนี่ยต้องการไปเพื่อผูกสัมพันธ์และพูดคุยในหัวข้อต่างๆนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือดีลของอาร์ชปลิเกต้าครับและมาร์กอสอลอนโซที่ทางยอดทีมจากต่างดาวบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการตัวหลังมีการตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะไปแล้วนะครับแต่ยังติดที่พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการจ่ายค่าตัวที่สูงจนเกินไปนอกจากทั้งสองนักเตะกำลังจะหมดสัญญาในปีหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังถูกเชื่อมโยงว่าอาจจะบินไปเพื่อเจรจาเพื่อสู่ขอเฟรงกี้เดยองครับหลังก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือออกมาว่าเชลซีเนี่ยพร้อมส่งอาร์ชปลิเกต้าและมาร์กอสอลอนโซเนี่ยบวกเงินอีกห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ชิงปิดดีลตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่มีข่าวมาด้วยอย่างยาวนานนะครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกจะเป็นยังไงสำหรับชอตโบลี่ครับต้องเดินทางไปถึงเมืองบาร์เซโลนาด้วยตนเองนะครับไปคุยเรื่องมาร์กอสอลอนโซกับเซซ่าอาร์ชปลิเกต้านะครับและอาจจะมีพ่วงของดีลเฟรงกี้เดยองอาจจะปาดหน้าแมนยูเลยก็ว่าได้นะไม่รู้ว่าจะเป็นไงถ้าแนบสองคนนี้แล้วก็บวกเงินอีกห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ครับเป็นไงล่ะครับบาร์ซ่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้สำหรับอนาคตของเฟรงกี้เดยองนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงที่เที่ยงครับสวีดัสสวัสดีครับ